สำนักข่าว AFP รายงานว่า องค์การอวกาศจีนจะส่งนักบินอวกาศพลเรือนคนแรกขึ้นสู่อวกาศ เพื่อปฏิบัติภารกิจบนสถานีอวกาศเทียนกง ในวันที่ 30 พฤษภาคม 2566 โดยนายหลินสีเฉียงโฆษกองค์การอวกาศจีนกล่าวว่า นายกุ้ยไห่เจ้า ศาสตราจารย์มหาวิทยาลัยการบินและอวกาศปักกิ่ง จะเป็นนักบินอวกาศพลเรือนที่รับผิดชอบด้านการติดตั้งอุปกรณ์รับรองภารกิจการทดลองทางวิทยาศาสตร์อวกาศ ส่วนนายจิ้งไห่เผิงเป็นผู้บัญชาการ และนักบินคนที่ 3 คือนายจูหยางจู ซึ่งนักบินอวกาศทั้ง 3 คนจะขึ้นจรวดจากศูนย์ปล่อยดาวเทียมจิ่วเฉียน ทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีนในวันที่ 30 พฤษภาคม 2566 เวลา 9:31 น.ตามเวลาท้องถิ่น อย่างไรก็ตามนักบินอวกาศทั้ง 3 คนจะประจำการอยู่บนสถานีอวกาศราวๆ 5 เดือน ขณะที่สหรัฐมีแผนส่งนักบินอวกาศไปเยือนดวงจันทร์ครั้งใหม่ภายในปลายปี 2568 ซึ่งอวกาศถือเป็นสนามแข่งขันใหม่ระหว่างจีนกับสหรัฐ 2 ประเทศเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลก